เด็กหญิงรัตมณีรักษาเคน เด็กชายชุติเดชจุวิวัฒน์ เด็กชายปุญญพัฒน์สุวิปารวัฒน์ เด็กหญิงแอเรียลลูคาส เด็กหญิงอนัญญาแสงแก้ว เด็กชายสวัสกรพงบุตรทา เด็กหญิงพฤกษาเย็นสุข เด็กชายยศกรจันทศรี เด็กหญิงออนปริยาปราโมท เด็กชายพัฒนาดวลบุญธรรม เด็กหญิงมงกุฎดาวโดดมรัตน์